สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ครับก็ ส่งงานข้อเหวี่ยงมีโอนะครับผมตัวนี้นะครับก็เป็นข้อเหวี่ยงยืดห้ามิล นะครับ ก้านฟอสนะครับผมฟอส gto นะ นี่ครับผมเป็นข้อเหวี่ยง แท้ติดรถทำนะครับ ลูกค้าซื้อขาดนะครับ ก็เปลี่ยนลูกปืนข้างข้อใหม่นะครับ เห็นไหม ลูกปืนข้างข้อใหม่นะครับผมยืดถาวรนะครับ มีรับประกันห่วงแตกร้าวนะครับก้านฟอส gto หนาๆเหนียวๆเลยนะครับ น้ำมันเลี้ยงเข้าทางเดิมด้วยนะครับอ่าทางหนึ่งสลักตันนะนี่ นะครับผมน้ำมันเข้าทางเดิม อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อัดตั้งศูนย์ให้ นะครับผมก้านก็ลื่นๆนะครับผม นะครับ ลื่นๆเลยนะครับ อันนี้ศูนย์ก็อยู่ที่นะครับ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าดูทางนี้บ่ายโมง นะครับ แต่จริงๆข้ออยู่ทางนู้น <laughs> นะครับ ต้องดูทางนี้นะครับผม นี่ ต้องดูทางนี้ฝั่งชาม ฝั่งจานไฟนะครับผม อ่า ถ้าดูทางนี้อยู่สิบเอ็ดโมง ถ้าดูทางนู้น นะครับ อยู่บ่ายโมง แล้วแต่กลับข้างกันนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะอยู่ดูข้างไหนนะครับ นี่ครับ ดูข้างนี้ก็บ่ายโมงนะครับ ดูข้างนี้ก็สิบเอ็ดโมง นะครับ อันนี้คือเที่ยงนะครับผมไปได้ทั้งสิบเอ็ดและบ่ายโมง แล้วแต่ว่าจะอยู่ฝั่งไหน นะครับ <coughs> แต่จริงควรอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ไม่ควรจะอยู่ด้านหลังแบบนี้ <laughs> นะครับผม อันนี้เช็คศูนย์ให้นะครับผมนี่ นะครับ เช็คศูนย์ให้ครับนี่ครับ อยู่ประมาณหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดสองขีด ครับผมเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับ เพราะว่าเข็มตัวนี้แค่โดนก็กระดิกแล้วนะครับเนี่ยครับโดนข้อเหวี่ยงเบาๆนะเข็มไปแล้ว ขีดสองขีดนะครับ ถ้าเกิดหมุนแล้วนะครับ ขีดสองขีดแบบนี้ถือว่านิ่งเลยนะครับ ดูด้วยตาก็รู้แล้วครับ นี่ครับ อ่านี่เดี๋ยวกลับฝั่ง ฝั่งนี้บ้างครับ ฝั่งนี้ก็ต้องเหมือนกันนะครับ ขีดสองขีดนะครับ อันนี้แม่เหล็กนะครับ ดูดแล้วนะครับ นี่ครับ ปุ๊บนี่ครับ แม่เหล็กฐานแน่นนะครับ อืม แน่นล็อกหมดแล้วนะครับ เหมือนเดิมครับ ถูกชิ้นงานนะครับ เข็มกระดิกนะครับผม นี่ ถ้าถูกไม่กระดิกนะครับ แสดงว่ายังไม่ชนครับ <laughs> เดี๋ยวครับ มือเดียวขออภัยครับ แล้วปรับใหม่ครับนี่ครับ ปรับเข็มทิ่มลงมาเลย นะครับ เห็นไหมเข็มทิ่มลงมาเลยนะครับผม พอเข็มทิ่มแล้วครับก็ โซโล่เลยครับ นะครับ ขีดสองขีดนะครับผมเนี่ยประมาณเนี้ยนะ สองขีดครึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็แล้วแต่เรา นะครับ หมุนด้วยนะครับ แต่ถ้าจริงๆเลย ก็ต้องจับลูกปืนไว้นะครับแบบนี้ นี่นี่ต้องกดลูกปืนไว้ เพราะว่าช่วงเราหมุนอะข้อเหวี่ยงมันกระพือนะครับ เนี่ยกดลูกปืนไว้ไงครับ มันจะได้นิ่งครับให้ฐานมันนิ่งนะครับผม เนี่ยก็สองขีดนะครับ ไม่เกินนะครับผม อ่าสองขีดนิดๆประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่านิ่งนะครับผมเนี่ย เพราะว่าตัวเนี้ยนะครับ แค่ถูกถูกนิดๆหน่อยๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเข็มไปแล้วนะครับผมเนี่ย เห็นไหม ก็ อันนี้ของแท้เลยนะ หลายพันอยู่นะครับ ถ้าเกิดเป็นเข็มธรรมดานี่แทบไม่กระดิกเลยอะไอตัวธรรมดาครับ ก็สนใจส่งมาทำได้นะครับผมงานข้อเหวี่ยง นะครับ จัดให้เน้นๆนิ่งแน่นเนียนทุกตัวครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ